สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ บ้านเก๋นะคะก็จะจัดงานวันแรกนะคะ ก็คือวันคริสต์มาสอีฟนะคะและหลังจากนั้นนะคะถ้าพรุ่งนี้อีกวันนึงนะคะ เก๋ก็จะจัดเป็นคริสต์มาส Day ด้วยนะคะญาติๆก็จะมาทั้ง 2 วันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เก็บตกบรรยากาศมาให้ดูนะคะเนี่ยนะคะพ่อปู่นะคะทำกับข้าวมาสองหม้อเบ้อเร่อเลยนะคะ ส่วนบ้านเก๋ก็จะบอกว่าจัดของเป็นพวก appetizer นะคะ แล้วก็คุณอาก็เอาของมากินด้วยนะคะเนี่ยนะคะ พอบ้านเรานะคะมีของเล่นมาใหม่นะคะ ไปดูกันนะคะเนี่ยเบียร์สองกระป๋องอยู่บนหัวนะคะเนี่ยนะคะสำหรับเนี่ยฝรั่งเขาชอบเล่นกันนะคะ บอกว่าดูดเก๋ก็อธิบายไม่ถูกนะ บอกว่าดูดสองกระป๋องนี้อันในหลอดเดียวนะคะเนี่ยกระอักกระอ่วนกระอักกระอ่วนนะคะ ฝรั่งชอบเล่นกันอะไรแปลกๆกันนะคะเนี่ยนะคะเก๋ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ
It's so cold.
Noah.
It's an empty beanbag chair. You throw stuffed animals.
This is my present. Mine.
Guys.
Mom, where's my present?
อ่า
My present.
อันนี้ของคุณปู่คุณย่าเอามาให้นะคะ แล้วก็นี่ของที่จะให้คุณปู่กับคุณย่า พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ ค่อยเปิดจากมาม่า and ดาด้านะคะ หาอะไรกัน หาอะไรกัน
I know what it is.
Yeah?
อันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เป็นเจลลี่นะคะ คุณอาทำมานะคะ ไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
You really just gotta get in there.